โอ้วันนี้ได้ผักเคล หนึ่งกะละมังนะครับผมโอ้ทำอะไรกินน้ำมนต์วันนี้นะ ผักเคลเรา
ปั่นผักเคล
เย่
นี่ค่ะ หนูจะพาไปตัดผักเคลค่ะ
โอ้ตาไปทำอะไรกินวันนี้
ตัดไปปัดกินค่ะ
อ๋อสวัสดีครับจากช่องสาวน้อยผู้ไทยนะครับวันนี้ น้องน้ำมนต์จะพามาตัดผักเคล ดูดิครับต้นผักเคลพาไปปั่นกิน อ่ะโอเคตัดเลยตัดแล้วเหรอ โอ้เอาตัดอีก ตัดยังไงไหน ไหนไหนตัดเออกิ่งนั่นแหละตัด ครับโอ้ไหนใหญ่ใบใหญ่ไหมไหนใส่ใส่ดิ โอ้ ไหน โอ้ใหญ่มากเอาตัดอีก อีกใบนี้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 นี่นี่ กิ่งนี้ ตัด อืม ไหนโอ้ ทำสิ โอ้ใบใหญ่ไหมไหนดูดิ ใหญ่ไหมโอ้ใหญ่เท่ากับหน้าคนเลย อ่ะอีก ตอนนี้ทีนี้นะ ไหน โอ้นายกขึ้นดิ วิธีการตัดนะครับเราจะใช้กรรไกรตัดเพราะว่าถ้าเราใช้ ลิใบเดี๋ยวมันจะทำให้ต้นช้ำและโยกได้นะครับ ตัดเลยตัดเลย กึ๊บโอ้โหเก่งมาก ไหนใหญ่ไหมโหเท่ากับหน้าคนเลย ตัดดิไม่ไปไหนอีกเออ กึ๊บ อืม เราต้องตัดแบบใช้กรรไกรที่คมๆนะครับตัดที่โคนต้นมันนี่นี่กิ่งนี้กิ่งนี้ตัดอีกนี่ ตัดระวังมือระวังมือระวังมือ โอเค ไหนไหนไหนโอ้ โอ้ใบใหญ่มากเท่ากับหน้าคนเลยอือเอาตัดอีกต้นนี้ต้นนี้ เอาวางไว้วางไว้เออ ผักเคลนะครับ ใช่ ตัดเลยตัดเลย อืม ตัดเลยตัดเลย อ่ะ อันนี้อึ๊บ ไหนใบใหญ่ไหม โอ้ใส่หน้าคนเลยเอาอีกทางนี้ทางนี้นี่นะ ตัดเลย ชึบ อืม ตัดอีก โอ้โหในใบนี้นะจับดูดิ ระวังกรรไกร ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากเลยนะ เอา
แล้วก็เอาไปใส่ข้างๆ
มน
เอาแบบ
เอาตัดต่อตัดต่อตัดต่อ ใบใบ เออใบนั่นแหละ อืม
ไปดีเลย
เออ นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หนูก็ต้องขึ้นก่อนสิคะลูก เพราะเดี๋ยวจะโดนยอดมันหนูต้องเดินอ้อมมาฝั่งนี้
อืม
ระวังยอดมันนะคะ
ตัดกึบ ตัด ตัดได้ไหม อึ๊บโอ้โหเก่งมากเอาไป ไหนใหญ่ไหม อือหือ ไหนไหนไหนยกขึ้นนี้ใหญ่ไหม ไหน โอ้ โหวันนี้ได้ผักเคล หนึ่งกะละมังนะครับผมโอ้ทำอะไรกินน้ำมนต์วันนี้นะ ผักเคลเรา
ปั่นผักแก้ว
เย่ นี่นะครับก็ได้ผักเคล หนึ่งกะละมังวันนี้จะทำอะไรกินดีไปผัดนะครับไม่ไม่ใช่ ไปปั่นนะครับว่าจะไปปั่น ผักเคลที่เราพันของเราก็จะมี อันนี้นะครับเคล สีม่วงรัสเซียนะครับเลดรัสเซีย สีม่วงจะเป็นทรงนี้นะครับ ส่วนพันธุ์นี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่ามันเป็นเรนโบว์หรือเปล่า ใบมันใหญ่มันติดผสมมากับเรดรัสเซียนะครับเพราะเพราะตอนที่แรกผมเพาะจะเป็นเรดรัสเซียตัวนี้ กับกับกับเคลใบหยิกสีเขียวตัวนี้นะครับอ่า ตัวนี้มีคนจองไปเยอะมากเลยครับเหลือแค่สองกระถางนี้ เคลใบหยิกสีเขียวอันนี้จะส่วน ส่วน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 อันนี้จะเป็น แดงรัสเซียนะครับนี่แดงรัสเซีย มันจะเป็นตัวนี้ ส่วนนี้สีม่วงเคลสกาเลตสีม่วงนี้
แม่พูดว่าอะไร
กำลังโตนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นไดโนเคลกำลังเพาะนะครับ ไดโนเคลกำลังงามนี่ มีเคลสกาเลตสีม่วง อาทิตย์หน้าน่าจะขยายปลูกใส่กระถางลงแปลงได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็มาชมการตัดจากต้นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูวิธีการปั่นผักเคลกินนะครับ ผักเคลครับผักเคลผักที่มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ ผักใบเขียว ราชินีผักใบเขียว Superfood อืม ผักเคลครับผักเคลแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามคอมเมนต์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าไม่กดนี้จะดึงมากิน